ของแท้เลยพี่
เฮ้ยเนาะ ป๊าด แน่อีกสองค่ะ ไอ้กับน้อง โอ้
โอ้
ใหญ่ตื่นแล้วเนาะ บาซิเมีย โอ
เหมือนเดิ้ม
ย4-5ดอก กำลังงามเนาะ
อู้งามเลย
โอ้
อุ้ย ขาเป็นไง
โอ้
เพิ่งเขาใหญ่
เป็นเขาใหญ่เด้อจ้ะ
ดอกวุ อุ้ยขางามทั้งนั้น
งามเลยค่ะ
บ่เท่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับเราสองคนจ้าสาวนิดบารถอีสานพาลุยลุยทุกหมายเนาะค่ะวันนี้ก็เข้าป่าคือเก่าเนาะบารถเนาะ
แม่นไม้สูงไม้สูง
มานำล่า <laughs> มาตามหาเห็ดระโงกค่ะมาดอยใหญ่ดอยสูงคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องวันนี้กะ สิมานบ่
หมาน
รวมเป็นกำลังใจให้สาวนิดค่ะก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ค่ะพี่น้องกดแชร์ให้น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะเอ้าดอกแรกแหกหมานของเฮาค่ะ ย่างเข้ามาเลยกับพอเลยเนาะ นี่ เอาแหกหมานกับตาค่ะ
ได้ของดีมาเลย
ละโงก ขาวสวยๆดอกอ้วนๆ เอ้านำลุ้นไปนำกันนะคะมื้อนี้เฮาสิหมานบ่ค่ะ พอไข่ค่ะบาดนี้
แอบมาแล้ว แอบมาแล้ว
ปุ่มกำลังงามค่ะรุ่นนี้ อ๋อมันปูจ้ะ
นี่ปูหลวง
กินหอมอะค่ะบ่มีกลิ่นขิวเนาะสนิทเอาไปแกงเมื่อวานแซ่บอยู่
ครับปวกบน
อ๋อเห็ดปวกค่ะ
หมู่หนึ่งครับ
ปวกสีดำเนาะ
เนียน
เอา
อุ้ย
นี่กินหอมหอมเลยจ้ะ กินชวนแมงมากินค่ะ <laughs> ขาขึ้นยาวเจ็บบาท
นะขายาวลงไปนะ
ตัวว่าเพิ่นจุ่มอยู่บ่ โอ้ นี่ก็ได้มีสันมากนะคะ นะ เอาทำได้เลยนะ แต่ว่าอันดอกยาวๆสิดึงเอาก็ได้อยู่จ้ะ
โอ
ป๊าด้ ขาคือโพดแท้ กำลังนุ่มๆเลยค่ะ อ่ะ หมดเด้อจ้ะพี่ที่ตั้งหลาย นี่ อันนี้ปวกจิกดำนะคะ ถ้าเพิ่นเกิดอยู่น้ำปลา ถ้าจูมนี่ขาเพิ่นสิเอาได้อยู่ แมงบ่ทันได้กิน
คือได้เก็บเห็ดหมู่ทางนี้
เห็ดหมู่ใหญ่
พุ่นน่ะ เห็ดเหี้ยนเห็ดปลวก
เห็ดปลวก ขาเพิ่นอยากเปื่อยแล้วเนาะ โอ้เจ้าขูดขาพร้อมบ่ ขูดแล้ว โอ้ เปื้อน เปื้อนที่เปื้อน
<laughs>
ขูดเอาค่ะ
นะเห็นบ่ ของดี
สองเพิ่นหนาเนาะ หลีดีดี สองจุ่มค่ะ เอาละโงกเหลืองค่ะ สามดอก มื่นถืกฝนถืกหยัง
โอ้ย ขาใหญ่
อู้
เผิ้งเขาใหญ่
เผิ้งเขาใหญ่เด้อจ้ะ สนิทไปแกงกับว่านนี่
แซ่บแฮง
เออ ขนาดดอกบานๆเนาะ
กินได้แปดคำหุ่นดอกรุ่นนี้
<laughs> ขานี่กรุบกรอบเลยค่ะ ดอกใหญ่ค่ะ มีหมู่บ่ อุ้ย สีหมู่คุณ บ่ธรรมดาเลย ใหญ่คือกัน
หมู่จักดอกแก
ดอกเดียว <laughs> เป็นดอกที่ใหญ่ดอก แต่เก่าเพิ่นเป็นหมู่ดีเนาะ เห็ดนี่
แม่น
นี่
มื้อนี้คือมีมื้อละดอกบุ อุ้ย ขางามคักเนาะ
งามเลยค่ะ
บ่เฒ่าเด้อพี่น้อง
เผิ้งเขาใหญ่เด้อจ้ะ สองดอกครึ่งตา เห็ดเผิ้งสาดจ้ะ ดอกเดียว ก็เห็ดเผิ้งนกยูงจ้ะ ดอกเดียวงามเลย
หมู่หนึ่ง ให้เปิดเบิ่งนะ อู้ ดอกนี้ก็สิใหญ่ทันนะ
อู้ พี่ใหญ่ไหม
ใหญ่กว่าหมู่
<laughs> เฮ้ย ลูกน้องอยู่เฮ้ย ห้าดอกจ้ะ สี่ห้าดอก กำลังงามเนาะ
อู้ งามเลย นี่ดอกนี่งามครับ
เจ้าอาวาสดอก
เจ้าอาวาสอะ อันนี้เหี่ยวนี่
มื่น มื่นเลยๆ ถึกน้ำ มันจะหัว ทั้งโพตอง บ่มีหมู่ค่ะ ก็บังก็ดอก กว่าจะพอแต่ละจุ่มเนาะ หมู่บ้านส่งหลายค่ะ มื้อนี้ส่งไหว <laughs> ในทาง
ของแท้สิ
เนาะ ป๊าด นี่
สามยอด
ค่ะพี่น้อง
พระกุมารอยู่เลย
พระโอรสเลยเนาะ
แม่น
อย่างงามเลยน่ะ
โอน้อย โอใหญ่ โอกลาง
<laughs> ศิษย์พี่ ศิษย์กลาง ศิษย์น้อง นะ โอ้ย สวยๆ เลยค่ะ เริ่มมาเรื่อยๆ แล้วค่ะ อันนี้เห็ดเผิ้งไอ้
ขมิ้น
เห็ดเผิ้งเทียนเนาะ ก็เอิ้นเห็ดเผิ้งขมิ้นนะเนาะ จุ่มหน่อยหนึ่งค่ะ ผู้ใดบังคับเราเกิด
เป็นลา
ก็เป็นลา ได้แต่ดอก บ่พอใจเกิดได้เนาะ <laughs> หน้าบูด หน้างอ หน้าเหี่ยว เผิ้งเหลืองขมิ้นค่ะ หรือว่าเผิ้งทองคำเนาะค่ะ หวานจ้ะ
หวานจ่วยๆ
อิหยังหวาน
ขมอำลำ
อุ้ย เห็ดเผิ้งทหารจ้ะ
อะไรขมอำลำ
เห็ดเผิ้งทหารนี่มีรสขมเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าต้มก้อยเนาะ ต้มก้อยแซ่บค่ะ บ่ขมถึงขั้นเห็ดขมยูคาเนาะค่ะ แต่ว่าขมบ่ซ้ำดีงัวเอ๊ะ แต่ก็แซ่บคือกัน ต้มก้อยเห็ดนี่ พ้อหมู่เพิ่นละจ้ะ สามดอก โอ้ เด้งดึงๆ ค่ะ เห็ดเฮา เห็ดเผิ้ง เห็ดระโงกค่ะ เห็ดเผิ้งไข่จ้ะ จี ละอ่อนละอ่อนเลย ขอเห็ดเผิ้งไข่ค่ะ แกงกินนิ่ม แกงกินหวานเด้อจ้ะ มีกลิ่นเฉพาะตัวเนาะค่ะ สาวนิดตะกี้ก็กินบ่เป็นดอก ซุมื้อมักหลายค่ะพี่น้อง ถ้าแกงนี่ต้องตักก่อนหมู่เลยแหละ เผิ้งไข่ ไข่เริ่มมาแล้วจ้ะ มันโดนพ้อไข่เนาะ มื้อนี้เห็ดห่างกว่าหมู่บ้านค่ะ ว่าแต่สิขึ้นมาหลายบ่แม่น พ้อไข่ขาวจ้ะ สามไข่ มื้ออื่นนี่ออกเลยเนาะ มื้อนี้เป็นไข่อยู่
มื้ออื่นก็สิรอให้มาอีกจังซี่ล่ะ
<laughs> พ้อไข่หนึ่งจ้ะ โอ้ ระโงกขาวนี่ แมงเจาะก่อนละ พ้อไข่จ้ะ ที่ดิน พ้ออีกสองค่ะ อ้ายกับน้อง
หมู่บ่ใหญ่เนาะ
มื้อนี้พ้อหมู่บ่ใหญ่แต่
เออ
พ้อแฝดแล้ว
แฝดได้ แฝดเมื่อวานนี่บ่
<laughs> แฝดอันดอกหมู่บ้านนี่เนาะ ว่ารุดว่าใหญ่ส่ำหัว หัวเด็กน้อยเกิดใหม่เท่านี้ป่ะ โอ้ย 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 เอารถเนาะ
รถ
โอ้ ใหญ่เติบเลยเนาะ โอ้ มีดน้องคือบ่เข้าเนาะมื้อนี้เนาะ พอแล้ว อันใหญ่ๆ จุ่มค่ะ โอ้ย ไปซื้อแนวลับมีดกัน เอ้า พ้อหมู่หนึ่งค่ะ คึกคักหน่อย คึกคักหน่อย
<laughs>
โอ้ย ขัดที่ว่าเนาะเจ้าก็
ไม่บอกคึกคักนะ
โอ้ย เงียบสงัดเนาะ มีแต่เสียงแมงอะค่ะ ม่วนอยู่ผู้เดียว ร้องเพลงอยู่หมดมื้อหมดป่า ฮะ
ของใหญ่
หานอยู่แล้ว
ฮะ งานเมียบ่
เออ เมียก็เมื่อย หมดแรงอ่อนล้า ไปหาเมียจ้ะ บาดนี่ บาดสิเมีย
เหมือนเดิม
โอ้ย ตั้งอยู่กลางเดิ่นเลยค่ะ
ดอกงาม
เป็นกุจีนำแล้วกัน โอ้ อันนี้กลางฮ่มละค่ะ ไป เนี่ยเนาะ บารถบาดเนี่ย แม่อีหลีเหรอคะ
ไม่ดีเด้
แม่อีหลี
ชัวร์เด้
นะ ออกเนี่ยแล้วเนาะ บาดนี้เนาะ
ครับ
ย่างคักแล้วค่ะ อ้าว มารถมาเบิ่งผลงานของเฮา ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกเนาะ ค่ะ เป็นเห็ดเผิ้งกับเห็ดระโงกค่ะ ได้เกือบเต็มพุ้นละ แต่ว่าก็บ่เกือบดี <laughs> จะได้จะชอบใช่ค่ะ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์จ้า ให้สาวนิดน้องค่ะ อีสานพาลุยทุกหมายนะคะ มื้อนี้ก็เข้าหมายเก่าเนาะ มื้อวานส่งหลาย มื้อนี้เห็ดส่งไวล่ะค่ะ มื้ออื่นนี่คือสิบ่ทา เดี๋ยวสิไปทางใหม่เนาะค่ะ
บินไป
ฝากติดตามไว้นำเนาะ
ดอยใหม่
ไปเลาะเบิ่งดอยใหม่ค่ะพี่น้อง จะขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง จะได้กับพ้อกันคลิปหน้าเนาะ อีสานนิดบ่าวโรจน์ อีสานพาลุยลุยทุกหมาย ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนละจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปเบิ่งดอย